วันนี้ผมมีข้อเสนอมาให้ทุกคนกันอีกแล้ว เอาละมาดูข้อเสนอกันเลยดีกว่า ข้อเสนอของผมวันนี้ก็คือ นี่คุณเห็นข้างหลังนั้นไหม มีประตูหลุมดำอยู่2หลุม ซึ่งจะมีอย่างที่คุณเห็นมีสีส้มกับสีฟ้า เอาละเรามาถ้าคุณเข้าประตูสีฟ้าอย่างแรกเลยคือ ที่บอกว่าอะไรนะ ใช่ ประตูสีฟ้าคือจะพาคุณไปยังเมืองแห่งความฝันที่ไม่ใช่เมืองนี้หรอก ก็เมืองนี้คือเมืองที่มีเหล่านักเรียนน่ารักน่ารักถือปืน ใช่ คุณรู้จักแน่ๆถ้าผมพูดชื่อเมือง ใช่เราเมืองประตูหลุมดำนี้จะพาคุณไปที่ Kivotos จะพาไปแบบเมืองปกติเลย ส่วน ประตูหลุมดำสีส้ม จะพาคุณไปยังเมือง Kivotos เหมือนกัน แต่เป็นอีกมิติหนึ่งที่ จะเป็นตอนที่ มันเลวร้ายมากเลย ซึ่งก็ ผมก็ให้พวกคุณเลือกเองแล้วกันนะ ทางเลือกเป็นของคุณ แต่แน่นอนคนอย่างผมน่ะ เลือกสีฟ้าแล้วแหละ กระโดดเข้าหลุมดำ
A few minutes later.
อุ้ย เอ้ย นี่เรามาอยู่ที่ไหน เอ้ย ที่นี่มัน เหมือนหอ เหมือนสำนักงานใหญ่ชาเล่เลยเว้ย เราเข้าไปดูดิ เราเข้าไปดูกันดีกว่า ค่อยๆเดินเข้าไปดีกว่า ทุกคน ผมมาอยู่บนสุดนี้แล้ว โอ้ ไม่สูงเท่าไหร่นะ เดี๋ยวจะลองไอ้นี่เลยแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม อู้
Hello again.
เอ้ย ตรงนี้ไม่รู้เลยด้วย มันเขียนว่าโลลี เข้าไปดูดิปะ เข้าไปแหละ ไป let's go มีโลลีจริงด้วยเว้ย